สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขดับล้วนๆจากแอดบ้านนี้มีรักนะครับ ของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งเป็น EP ที่ 5 มารับชมกัน สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ ให้มา 2 ตัว ซึ่งเป็นสูตรของไก่แจ้ ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 3 งวดติด ดับผ่านได้ทั้ง 2 ตัว งวดล่าสุดให้ 1 กับ 8 ดับร้อยบน 3 มาอยู่ร้อยบน สลักออก 352 สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้สูตรไก่แจ้บ้านนี้มีรัก ให้ 4 กับ 9 ให้ 4 กับ 9 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนสูตรไก่แจ้กันแล้ว มาดูเลขดับหลักร้อยบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมา ให้ 5 ดับที่หลักร้อยบน 5 มาอยู่ 10 บน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลัง ข้อมูลย้อนหลัง ดับร้อยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด 12 งวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด 12 งวดติดด้วยกัน ยังไม่หลุด สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรัก ให้ 8 ให้ 8 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูอีกหนึ่งหน้านะครับ ซึ่งหน้านี้จะมีเลขดับหลักร้อยบน 4 สูตรด้วยกัน ถ้าเราดูใน 3 งวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนผ่านได้ 2 งวดนะครับ ทั้ง 4 สูตร ส่วนงวดล่าสุดดับร้อยบนหลุดไป หลุดที่สูตรที่ 2 นะครับ ให้ 3 ดับดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้เลขดับหลักร้อยบน4สูตร จะมีเลขดับ 1469 1469 ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนทั้ง4สูตรด้วยกันนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูกันนะครับทุกท่าน หลังจากที่เราดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้วนะครับ หน้านี้เป็นการสรุปเลขดับหลักร้อยบนทั้ง6สูตรด้วยกัน เรามาดูนะครับว่าใน3งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ3งวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง6สูตร2งวดด้วยกันนะครับ ส่วนงวดล่าสุดก็หลุดไป1สูตรนะครับ หลุดสูตรที่2สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรัก สรุปเลขดับหลักร้อยบนทั้ง6สูตร มีเลขดับ 14689 14689 เป็นเลขดับหลักร้อยบน ส่วนที่เหลืออีก5ตัว เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ เลขเด่นก็คือ 0 2 3 5 7 0 2 3 5 7หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน6สูตรกันแล้ว มาดูเลขดับหลัก10บน6สูตรเหมือนกันนะครับ ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม สูตรแรกก็เป็นสูตรของน้องอ่างนะครับ เป็นคิวของน้องอ่าง งวดที่ผ่านมาให้0ดับ10บน ดับผ่าน12งวดที่ผ่านมาหลุดไป2งวด เข้าได้10งวดนะครับ งวดนี้น้องอ่าง ให้0ดับ10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นคิวของหมาน้อยนะครับ เป็นคิวของหมาน้อยบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้8ดับ10บนดับผ่านนะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สูตรของหมาน้อยดับ10บนผ่านไปแล้วทั้งหมด11งวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้หมาน้อย ให้3ดับ10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นคิวของปลาคอบ้านนี้มีรักนะครับ งวดที่ผ่านมาให้9ดับ10บนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังนะครับ สูตรของปลาคอดับผ่านมาแล้วทั้งหมด12งวดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว12งวดติดด้วยกัน งวดนี้สูตรปลาคอ ให้4ให้4ดับ10บนเท่านั้น ระหว่างที่ทุกท่านรับชมคลิปกันนะครับ แอดฝากทุกท่านช่วย คลิกคำว่าสมัครนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสมัครจะได้รูปภาพด้านซ้ายมือ และฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องให้กำลังใจช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับ สำหรับสูตรต่อไป เป็นคิวของปูนานะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลัก10บน งวดที่ผ่านมาให้8ดับ10บนดับผ่าน ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง12งวดที่ผ่านมา ดับ10บนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้11งวด งวดนี้คิวของปูนา ให้5ให้5ดับ10บนเท่านั้น มาต่อนะครับมารับชมกันต่อ คิวนี้เป็นสูตรของใบดำนะครับเป็นคิวของสูตรใบดำบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้1ดับ10บนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลประกอบในการตัดสินใจนะครับ สูตรใบดำดับ10บนผ่านมาแล้ว12งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรใบดำ ให้6ให้6ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเป็นคิวของสูตรรวงข้าวนะครับ รวงข้าวให้เลขดับหลัก10บนมา2ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้1และ1ดับ10บน ดับผ่าน12งวดที่ผ่านมาดับ10บนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้11งวด สำหรับคนนี้สูตรรวงข้าว ให้5กับ9ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดู ครบทั้ง6สูตรกันแล้วนะครับ เราก็มาดูการสรุปเลขดับหลัก10บนทั้ง6สูตรนะครับ ดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับ10บนผ่านได้ทั้ง3งวดติด ดับผ่านได้ทั้ง6สูตรด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นที่หลัก10บนก็คือเลข5นะครับ สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก สรุปเลขดับหลัก10บนมาให้แล้วนะครับ เลขดับหลัก10บนก็จะมีทั้งหมด6ตัว ก็คือ0 3 4 5 6 9 0 3 4 5 6 9ดับ10บน อีก4ตัวเป็นเลขเด่นหลัก10บน เลขเด่นก็คือ1 2 7 8 1 2 7 8เด่นที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับหลักร้อยหลัก10บนกันแล้ว คิวต่อไปเป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมี2สูตรด้วยกัน3งวดที่ผ่านมา ดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติดทั้ง2สูตรงวดล่าสุดให้1กับ3ดับที่หลักหน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังทั้ง2สูตรยังไม่หลุด สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เลขดับหลักหน่วยบน2ตัว มาจาก2สูตร เลขดับก็คือ1กับ4 1กับ4ดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับ ซึ่งเป็นการเจาะเลขดับ2ตัวบนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ใน3งวดที่ผ่านมานะครับ เลขดับเสียดายตังดับหลุดไป1งวด ก็คืองวดวันที่16พฤษภาคม ส่วนอีก2งวดสามารถดับผ่านนะครับ เลขดับเยอะๆถ้า ดับผ่านก็ถือว่าเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับ งวดนี้บ้านนี้มีรักก็ให้มาแล้วนะครับเป็นเลขดับตรงๆเลขดับเสียดายตัง23ชุดก็มีเลขดับ07 10 15 20 23จนถึงสุดท้าย81 91 93 94 99นะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 5 ของบ้านนี้มีรักมีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปต่อไปเดี๋ยวแอดอัพเลขเด่นบ้านนี้มีรักให้นะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับโชคดีทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ